ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่หกร้อยสิบหก กองกำลังปกป้องอีหลิง หนึ่ง ทันใดนั้นเว่ยป๋อจากของเจียนอยู่หมินเต็มไปด้วยความคิดเห็น ตอนนี้โม่ชื่ออขึ้นเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในวงการบันเทิงเธอกลับมาสู่จุดสูงสุดของความนิยมในอดีต นอกจากนี้แม้ว่าเจียนอหลิงจะไม่ได้รับการพิจารณาให้เป็นส่วนหนึ่งของวงการบันเทิงแต่ก็ยังถือว่าเธอเป็นบุคคลสาธารณะนี่เป็นเพราะว่าเธอเป็นรองแชมป์การแข่งขันเซิร์ก อินเวชั่นเมื่อสามปีที่แล้ว ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นนักแสดงที่โด่งดังในขณะที่อีกคนเคยเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตที่มีชื่อเสียง เมื่อเจียนอยู่หมินเห็นข่าวหัวข้อข่าวก็ตกเป็นข่าวพาดหัวไปแล้ว ถ้าเป็นเมื่อสามปีที่แล้วเจียนอยู่หมินจะตอบกลับไปยังบัญชีที่โพสต์ข่าวและจะกล่าวว่าพวกเขาที่กำลังแพร่กระจายเรื่องไร้สาระในทันที แต่ทว่าตอนนี้เขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาก เขารู้ว่าการทำเช่นนั้นไม่สามารถแก้ปัญหาหรือประสบผลสำเร็จได้อันที่จริงมันอาจทำให้เรื่องแย่ลงด้วยซ้ำยังไงก็ตามเขายังกังวลเรื่องเจียนอีหลิงเหลือเกิน เขากังวลว่าเจียนอีหลิงจะเสียใจและกังวลหลังจากเห็นข่าวออนไลน์ ดังนั้นเจียนอยู่หมินจึงรีบส่งข้อความถึงเจียนอีหลิง อีหลิงไม่ต้องห่วงฉันจะจัดการทุกอย่าง แม้ว่าเขาจะออกจากวงการบันเทิงแล้วเจียนอยู่หมินยังคงมีผู้ติดต่อและคนรู้จักในวงการนี้จึงสามารถให้เขาช่วยจัดการกับเรื่องดังกล่าวได้ หลังจากที่เจียนอหลังทราบข่าวจากเจียนอยู่หมินเธอไม่ค่อยสนใจข่าวในวงการบันเทิงสักเท่าไหร่ ด้วยเหตุนี้เธอจึงรู้แค่ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เธออ่านข้อความที่เจียนอยู่หมินส่งมาเท่านั้น จากนั้นเธอก็อ่านสิ่งต่างๆที่บัญชีนั้นได้โพสต์ไว้อย่างละเอียดถี่ถ้วน ส่วนหนึ่งของข้อความเป็นความจริงในขณะที่อีกส่วนหนึ่งเป็นเท็จ อย่างเช่นเงินเดือนแม่ของโม่ชื่ออวนถูกหักก็จริงแต่เพิ่งหักเมื่อเดือนที่แล้วนอกจากนี้ส่วนเดียวที่หักก็คือโบนัสซึ่งตระกูลเจียนมีสิทธิ์ไม่จ่ายโบนัส อีกอย่างหนึ่งคือตระกูลโม่ถูกตระกูลเจียนไล่ออกจริงๆแต่ทว่าบัญชีที่โพสต์ข่าวไม่ได้กล่าวถึงเหตุผลเบื้องหลังการกระทำดังกล่าว ตัวอย่างบางสิ่งที่เป็นเท็จเกี่ยวกับโพสต์ในฟอรัมโรงเรียนมัธยมปลายเชิงหัวบัญชีดังกล่าวบิดเบือนเรื่องราวเพื่อระบุว่าเจียนอีหลิงทำให้เกิดความขัดแย้งแต่ในความเป็นจริงกลับไม่เป็นเช่นนั้น นอกจากนี้โมชีออนได้กล่าวถึงในการสัมภาษณ์ว่าเธอและแม่เธอรู้เรื่องบางอย่างที่เกิดขึ้นในตระกูลนั้น ในบทความข่าวบัญชีดังกล่าวระบุว่าตระกูลเจี้ยนทำสิ่งที่น่าขยะแขยง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่บุคคลภายนอกไม่รู้ด้วยเหตุนี้นี่เป็นเหตุผลหลักที่ตระกูลเจียนได้กดชื่อเสียงอของโม่ชื่ออนเอาไว้ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมานอกจากนี้เรื่องราวนั้นยังเน้นว่าสิ่งเหล่านี้เกี่ยวข้อง ก ฮับเจียนอหลิง อย่างไรก็ตามบัญชีระบุสิ่งนี้ในลักษณะที่คลุมเครือมากเป็นผลให้ชาวเน็ตเริ่มคาดเดา แต่ทว่าเรื่องราวทำให้ดูเหมือนเจี้ยนอีหลิงอิจฉาความเป็นเลิศของโม่ชื่ออวนด้วยเหตุนี้เจี้ยนอีหลิงจึงพยายามสร้างปัญหาให้กับโม่ชื่ออรินซ้ำและซ้ำเล่า บทความข่าวยังแนะนำว่าเจียนอีหลิงใช้เส้นสายของตระกูลเพื่อระงับอาชีพของโม่ชื่ออวน สคริปต์นี้คุ้นเคยกับเจี้ยนอีหลงเหลือเกินอันที่จริงมันเป็นสคริปต์ของนวนิยายต้นฉบับ ดังนั้นในสายตาของเจียนอีหลิงถึงแม้ว่าเธอจะเปลี่ยนแปลงอะไรไปมากมายแต่ดูเหมือนว่าเธอจะยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงโชคชะตาได้ เธอยังคงอยู่ในตำแหน่งเดิม อย่างน้อยๆในสายตาของโม่ชื่ออรินเธอยังคงมีตัวตนแบบเดิม การแจ้งเตือนข้อความขึ้นมาขัดจังหวะความคิดของเจียนอีหลิง ข้อความนี้มาจากคนที่ชื่อบอสสาวสวย ที่รักเธอมีหลักฐานไหมว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้น การลบโพสต์ดังกล่าวจะไม่ประสบความสำเร็จอันที่จริงถ้าหากพวกเขาลบโพสต์จะเกิดความโกลาหลยิ่งกว่าเดิม ดังนั้นการไม่ลบโพสต์จึงเป็นการดีที่สุดที่จะ สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพวกเคเขาไหนตอนนี้คือการหาหลักฐานหลักฐานจะสามารถโต้แย้งกับทุกสิ่งที่บัญชีโพสต์ ที่จริงแล้วแม้จะไม่มีหลักฐานแต่พวกเขาก็ยังต้องดึงความสนใจของชาวเน็ตไปที่อื่น เริ่มเล่นอีหลิงอีกแล้ว ตอนที่หกร้อยสิบเจ็ดกองกำลังปกป้องอีหลิง สอง ก่อนที่เจียนอีหลิงจะมีโอกาสตอบกลับบอสสาวสวยก็ส่งข้อความอื่นมา อาฉันเดาว่าคงยากที่จะหาหลักฐานไม่มีใครตามเรื่องพวกนี้กันได้จริงๆนอกจากนี้โพสต์นั้นก็ยังคลุมเครือมากในบางเรื่องมันจะเป็นการยากที่จะโต้แย้งคำกล่าวหาพวกนั้น โพสต์มีความคลุมเครือและตีความได้หลายอย่างในบางข้อความยิ่งไปกว่านี้ตระกูลเจียนไม่ต้องการพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับสาธารณะเว้นแต่จำเป็นจริงๆท้ายที่สุดคนที่ทำผิดก็คือเจียนหยุนน่าว ไม่เป็นไรฉันจะจัดการเองเจียนอีหลิงตอบ เอาล่ะฉันเชื่อสำหรับโม่ชื่ออาวุธนั้นไม่ต้องกังวลฉันจะทำให้มั่นใจเองว่าจะไม่มีใครช่วยอีกในอนาคต นางจะไม่มีโอกาสอยู่ในวงการบันเทิง หลงเย่วเทียนไม่สามารถช่วยเจียนอีหลิงหาหลักฐานได้ แต่ถึงกระนั้นเธอก็สามารถช่วยเจียนอีหลิงทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จได้ในวงการบันเทิง ขอบคุณ ทำไมเธอถึงขอบคุณฉันฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย หลังจากที่เจียนอีหลิงส่งข้อความถึงหลงเย่วเทียนเสร็จแล้วก็มีสายจากเจียนหยุนเฉิงเข้ามาที่โทรศัพท์ เจียนอีหลิงรับโทรศัพท์เธอได้ยินเสียงที่ให้ความมั่นใจของเจียนหยุนเฉิง อย่ากังวลบรรดาพี่ชายอยู่ที่นี่เพื่อช่วยน้องจัดการกับสถานการณ์แล้วน้องไม่จำเป็นต้องฟังถ้อยคำที่ทำร้ายและเดามั่วพวกนั้นพี่จะไม่ปล่อยให้พวกเขาทำร้ายน้องอีกครั้ง เจียนหยุนเฉิงพูดคำนี้ในเมื่อเขารู้ว่าเจียนอีหลิงเคยเจ็บปวดจากถ้อยคำเหล่านี้ทางอินเทอร์เน็ต เจียนอีหลิงถือโทรศัพท์ไว้ในมือแต่ยังไงก็ตามเธอเงียบ เธอไม่รู้ว่าจะพูดอะไรกับเจียนหยุนเฉิงในสถานการณ์แบบนี้ เจียนหยุนเฉิงไม่ถือที่เจียนอีหลิงไม่ตอบเขาเขาพูดต่อไปอีกว่าพ่อกับแม่เป็นห่วงน้องเหลือเกินถ้าน้องอารมณ์เสียก็สามารถกลับมาหาเราได้นะเราจะอยู่ที่นี่เพื่อดูแลน้องเสมอ เจียนหยุนเฉิงไม่รู้ว่าโพสต์นี้จะส่งผลเสียต่อเจียนอีหลิงมากน้อยแค่ไหน แต่ถึงกระนั้นคำเหล่านี้ที่มีเพียงไม่กี่บรรทัดบนหน้าจออาจกลายเป็นอาวุธสังหารได้ อาวุธนี้สามารถเจาะทะลวงเข้าไปในหัวใจของผู้คนได้มันสามารถทำให้ชีวิตของผู้คนไหลหลั่งออกไปได้ ฉันไม่เป็นไร เจียนอีหลิงตอบหลังจากหยุดชั่วคราวเธอก็กล่าวเสริมว่าได้โปรดโปรดอย่ากังวล เมื่อได้ยินสองสามคำสุดท้ายเจียนหยุนเฉิงก็หยุดชะงักไปเช่นเดียวกันเขากำโทรศัพท์ในมือแน่น ตกลงฉันเข้าใจ อื้อ จากนั้นทั้งสองก็เงียบไปอีกชั่วขณะ ไม่มีอะไรอื่นที่พี่อยากจะพูดอีกแล้วน้องวางสายก็ได้นะเจียนหยุนเฉิงกล่าวในที่สุด เขาถือโทรศัพท์ต่อไปอีกจนกระทั่งเจียนอีหลิงวางสายหลังจากได้ยินเสียงทึบเขาจึงค่อยดึงหูฟังออก จากนั้นเจียนหยุนเฉิงก็หันกลับมามองตั๋วอวีซึ่งขณะนี้ชั่วกำกำลังพิมพ์ไปที่แป้นพิมพ์อย่างโกรธเคือง เมื่อไหร่จะเสร็จเสียทีเจียนหยุนเฉิงถาม ไม่ต้องกระวนกระวายฉันกำลังพยายามอยู่ไม่เห็นเหรอชั่วตอบกลับขณะที่เขายังคงพิมพ์ต่อไปนิ้วเขาไม่หยุดแม้แต่ชั่วขณะ เขาทำตามคำแนะนำของเจียนหยุนเฉิงเพื่อติดตามหาข้อมูลของบุคคลที่โพสต์ข่าว ไม่มีปัญหากับการค้นหาตัวตนของเจ้าของบัญชี แต่ทว่าเจ้าของบัญชีเดิมให้คนอื่นยืมบัญชีไปใช้คนผู้นั้นได้จ่ายเงินเป็นจำนวนมหาศาลให้เขา เนื่องจากเจ้าของบัญชีเดิมโลภเงินเขาจึงตัดสินใจให้ยืมบัญชีที่เชื่อมโยงกับตัวตนที่แท้จริง ราวกับไม่กลัวว่าคนอื่นจะโพสต์สิ่งที่ผิดกฎหมายในบัญชีของเขา ประคับประคองกันไปด้วยนะครับผู้แปลจะได้อยู่จนจบเรื่อง ดังนั้นตอนนี้ฮั่วจึงพยายามขุดคุยหาตัวจริงที่โพสต์ข่าว แต่ถึงกระนั้นคนผู้นี้ก็เจ้าเล่ห์มากหมายเลข ไอ พี address ของเขาอยู่ในประเทศอื่นนอกจากนี้คนผู้นี้ยังใช้เครื่องมือป้องกันการตรวจจับด้วย ด้วยเหตุนี้ จึงเป็นการยากที่จะติดตาม ไอ พี address ของบุคคลนั้น โอ้พระเจ้าอย่าให้ฉันจับแกได้ถ้าฉันจับแกได้ฉันจะแอคทุกอย่างบนคอมพิวเตอร์แก ชั่วอสาบแช่งด้วยความหงุดหงิดขณะที่ยังคงพิมพ์ไปที่แป้นพิมพ์ ตอนที่หกร้อยสิบแปดกองกำลังปกป้องอีหลิง สาม คนต่อไปที่ติดต่อเจียนอีหลิงก็คือเจียนหยุนโม่ เจียนหยุนโม่อยู่ต่างประเทศในตอนนี้ ดังนั้นเขตเวลาจึงแตกต่างกันอย่างสิ้นสิ้นเป็นผลให้เขารู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ช้ากว่าคนอื่นอยู่บ้าง หลังจากที่เจียนอีหลิงรับสายแล้วเจียนหยุนโม่ก็ไม่ได้พูดถึงข่าวดังกล่าวแต่อย่างใดแต่ยังไงก็ตามเห็นได้ชัดว่าเขาโทรมาเพราะเรื่องนี้ ในโทรศัพท์เสียงของเจียนหยุนโม่นั้นนุ่มนวลและอ่อนโยนอีหลิงของขวัญสำหรับน้องจะไปถึงในวันพรุ่งนี้อย่าลืมรับพัสดุนอกจากนี้ไปจริงอากาศก็เริ่มหนาวแล้วอย่าลืมใส่เสื้อผ้าให้มากขึ้น พยายามอย่าให้ตัวเองเป็นหวัดน้ำมูกไหลจะทำให้รู้สึกไม่สบายตัว อื้อ แล้วน้องคิดถึงพี่บ้างไหมหรือว่าใจร้ายอีกแล้ว ฉันคิดถึงพี่เจียนอีหลิงรีบตอบ จากนั้นก็ได้ยินเสียงหัวเราะที่ชัดเจนสดใสจากเจียนหยุนโม่ทางโทรศัพท์ เป็นเด็กดีนะพี่ชายจะไปถึงช้ากว่าของขวัญหนึ่งวันเท่านั้น แม้ว่าเจียนหยุนโม่จะไม่พูดถึงเหตุการณ์นี้แต่เขาก็ยังตั้งใจที่จะกลับมาที่เป่ยจิง ไม่ต้องกังวลเจียนอีหลิงตอบฉันสามารถจัดการได้ฉันไม่ได้อารมณ์เสียหรือกลัว อีกด้านหนึ่งของโทรศัพท์เจียนหยุนโม่เงียบไปครู่หนึ่ง จากนั้นเจียนหยุนโม่ก็เลือกที่จะเชื่อในคำพูดของเจียนอีหลิง ตกลงพี่จะเชื่อน้อง อื้อ มีบุคคลที่ไม่คาดคิดได้ส่งข้อความถึงเจียนอหลิง นั่นก็คือฉันยูฝาน ในขณะนั้นฉันยูฝานได้ส่งข้อความแสดงความห่วงใยมาถึงเจียนอีหลิง ชินยูฝานสบายดีไหม ชินยฝานเหมือนจะกังวลเกี่ยวกับเจียนอีหลิงอยู่บ้างเธอกังวลว่าความคิดเห็นของสาธารณชนจะส่งผลต่อเจียนอีหลิง เจียนอีหลิงไม่เป็นไร ฉันอยู่ฝานเธอต้องการให้ฉันช่วยไหม เจียนอีหลิงไม่จำเป็นขอบคุณ ชินยฝานไม่จำเป็นต้องสุภาพฉันเป็นหนี้เธออยู่ฉันควรช่วย เจียนอีหลิงไม่ไม่ต้องกังวล ชินยฝานอืมมีบางอย่างที่ฉันสามารถช่วยได้แน่นอนไม่ต้องสุภาพฉันไม่ชอบเป็นหนี้คนอื่น เจียนอีหลิงเธอสามารถช่วยฉันได้ในอนาคต ฉันยูฝานเธอไม่น่ารักเลยสักนิด เจียนอีหลิงกลือ ชินยฝานทำไมเธอถึงพูดว่าคือละหือเธอมันปีศาจหัวโต เจียนอีหลิงฉันหัวไม่โต ชินยูฝานเอาล่ะฉันไม่สนใจหรอกยังไงฉันก็จะช่วย ชินยฝานตัดสินใจช่วยเจียนอีหลิงไม่ว่าเจียนอีหลิงจะยินดีกับความช่วยเหลือหรือไม่ก็ตาม หลังจากส่งข้อความคุยกับฉันยูฝานแล้วเจียนอีหลิงก็ได้ติดต่อใครบางคนในรายชื่อเพื่อน เธอต้องการดูบุคคลที่อาจเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้ สำหรับคนที่เปิดเผยข้อมูลมากขนาดนั้นบุคคลนั้นต้องเชื่อมโยงกับตระกูลเจียนอย่างแน่นอน จากนั้นเจียนอีหลิงก็ต้องการดูฝั่งของโม่ชื่ออขึ้นด้วย เนื้อหาของข่าวเป็นประโยชน์ต่อโม่ชื่ออรินในสถานการณ์แบบนี้ไม่มีเหตุผลที่จะถือว่าอีกฝ่ายนั้นเป็นเพียงผู้ดู โดยปกติแล้วการพิจารณาสิ่งเหล่านี้จะไม่ง่ายนักแต่ทว่าเจียนอีหลิงมีเส้นสายค่อนข้างเยอะคนธรรมดาจะไม่มีเส้นสายพวกนี้ช่วยเหลือพวกเขา หัวหน้าทีมหรวนได้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากมายแก่เขียนอีหลิงแล้ว เมื่อเจียนอี้เฉินดูข่าวบนหน้าจอคอมพิวเตอร์สีหน้าของเขาก็มืดลง มีชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าเป็นผู้ชายคนเดียวกับที่เคยอยู่ใน เค ที วี เมื่อชายคนนั้นเห็นสีหน้าของเจียนอี้เฉินเขาพูดด้วยความกังวลว่านายน้อยอี้เฉินได้โปรดอย่าอารมณ์เสียคนที่ให้ความช่วยเหลือโม่ชื่ออขึ้นมาจากประเทศอื่น พวกเขาไม่รู้เกี่ยวกับสิ่งที่คุณได้พูดไว้ ฉันไม่ได้ถามเรื่องนี้ฉันกำลังถามถึงกระทู้ข่าวขยะพวกนี้มันอะไรกัน เจียนอี้เฉินมีสีหน้าดุร้ายและน่ากลัวเมื่อเขาโกรธมันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากรอยยิ้มปกติ ตอนที่หกร้อยสิบเก้า กองกำลังปกป้องอีหลิง สี่ นายน้อยอี้เฉินโปรดใจเย็นๆผู้ช่วยแนะนำอย่างระมัดระวัง สีหน้าปัจจุบันของเจียนอี้เฉินน่ากลัวกว่าตอนที่เขาโดนพวกลักพาตัวทำร้าย ใจเย็นเหรอเจียนอี้เฉินถามด้วยรอยยิ้มเขามองผู้ช่วยด้วยดวงตาที่คมกริบนายจะให้ฉันเยือกเย็นลงได้ยังไง ครับครับผมเข้าใจว่าเรื่องนี้จัดการไม่ง่ายอินเทอร์เน็ตทั้งหมดรู้เรื่องนี้แล้วถ้าเราขอให้ใครสักคนลบโพสต์นั่นก็จะยิ่งทำให้ความคิดเห็นของสาธารณชนก้าวร้าวรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น ง่ายต่อการลบโพสต์แต่ทว่าเป็นการยากที่จะทำให้ประชาชนสงบ เมื่อสิ่งต่างๆหลุดไปจากการควบคุมนั่นก็จะลำบากมากเหลือเกินที่จะจัดการ งั้นก็ไปหาหลักฐานสิน้องสาวฉันไม่เคยทำเรื่องพวกนั้นต้องมีหลักฐานพิสูจน์ความบริสุทธิ์สิเจียนอี้เฉินคำราม ผมจะจัดการให้ใครสักคนตรวจสอบเรื่องนี้ให้ครับว่าแต่นายน้อยยังอยากคุยกับน้องสาวไหมเธอคือคนที่ได้รับผลกระทบบางทีเธออาจสามารถให้เบาะแสอะไรว่าจะต้องคำนึงถึงอะไรได้บ้าง ฉันไม่ต้องการรบกวนเธอฉันแค่อยากให้เธออยู่อย่างมีความสุข เมื่อได้ยินแบบนี้ผู้ช่วยก็กล่าวว่านายน้อยอี้เฉินแม้ว่าจะมีคนที่มีเหตุผลมากมายอยู่บนอินเทอร์เน็ตแต่คนอื่นมากมายมาที่นี่ก็เพื่อจะดูการแสดงเท่านั้น อีกอย่างเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเงินและอำนาจหลายคนอยากเห็นดราม่าเด็ดๆเกิดขึ้นด้วยเหตุนี้เพื่อที่จะเปลี่ยนแนวเราก็ต้องมีหลักฐานเป็นสำคัญยิ่งมีหลายหัวข้อเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ถ้างั้นนายก็หาทางให้หน่อย เจียนอี้เฉินไม่ต้องการรบกวนเจียนอีหลิงอีก ก็ได้ผู้ช่วยตอบ ท่านผู้เฒ่าใจกำลังดื่มชาในห้องดื่มชามหอกานีโบราณ ทันใดนั้นคนของเขาก็รายงานสถานการณ์ไปที่ท่านผู้เฒ่าจ่าย เมื่อทราบข่าวดังกล่าวท่านผู้เฒ่าจ่ายก็มีปฏิกิริยาตอบสนองที่รุนแรงอย่างมาก ภรรยาในอนาคตของหลานชายฉันจะถูกกล่าวหาแบบนี้ได้ยังไง ประชาชนไม่ได้คิดถึงตระกูลจ่ายอีกต่อไปแล้วหรือไง แม้ว่าตระกูลจ๋ายจะมีไม่กี่คนแต่ก็ยังไม่ยอมให้คนอื่นรังแกแบบนี้ และด้วยเหตุนี้ท่านผู้เฒ่าจ๋ายจึงออกคำสั่งอย่างรวดเร็วรีบไปหารายละเอียดที่ชัดเจนของเรื่องนี้จัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยไม่ต้องแสดงความเมตตา จากนั้นท่านผู้เฒ่าจ๋ายก็หยุดชั่วครู่ก่อนจะพูดว่าไปเตรียมรถให้ฉันด้วยฉันต้องไปปลอบหลานสะใภ้ในอนาคต ท่านผู้เฒ่าไม่ใช่ว่าท่านควรให้นายท่านเพิ่งไปในตอนนี้เหรอลูกน้องของท่านผู้เฒ่าจ่ายเตือนเขาอย่างระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องนี้ เมื่อได้ยินดังนั้นท่านผู้เฒ่าจ่ายก็ตบเข่าใช่จริงสินี่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับเจ้าเด็กบ้านั่น หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งท่านผู้เฒ่าจ่ายก็ตัดสินใจที่จะไม่ออกไปข้างนอกอืมลืมคำสั่งที่ฉันบอกไปตะกี้ซะให้จ่ายหวินซึ่งจัดการ จากนั้นท่านผู้เฒ่าจ่ายก็โทรหาจ่ายหวินเชิง ทันทีที่รับสายโทรศัพท์ท่านผู้เฒ่าจ่ายก็โยนข้อมูลลงไปที่จ่ายหวินเชิงทันทีท่านผู้เฒ่าจ่ายเล่าทุกอย่างที่เขาได้ยินจากลูกน้องให้หลานฟัง คิดว่าผมโง่เหรอจ่ายหวินเชิงถาม หือแกไม่ได้โง่แกเป็นหลานชายฉันจะเป็นคนโง่ได้ยังไง แล้วทำไมถึงคิดว่าผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทางออนไลน์จะยายหวินเพิ่งถาม เอิมท่านผู้เฒ่าจ่ายสะดุก่อนจะแก้ตัวอืมถ้าแกรู้เรื่องนี้แล้วทำไมแกไม่ลงมือทำอะไรล่ะฉันจะฟาดกันแกถ้าแกปล่อยให้หลานสะใภ้ฉันต้องทนเจ็บปวด แม้ว่าท่านผู้เฒ่าจ่ายจะพูดแบบนี้แต่เขาก็ไม่เคยตีหลานชาย อืมถ้าปูไม่มีอะไรจะพูดอีกผมจะวางสายละ แกกำลังทำอะไรอยู่งานยุ่งขนาดนั้นเลยเหรอแทบไม่ได้คุยกับปู่เลย อืมผมยุ่งอยู่กับเรื่องของหลานสะใภ้ในอนาคต ท่านผู้เฒ่าจ่ายชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบสนองว่าโอออ จากนั้นท่านผู้เฒ่าจ่ายก็วางสายทันที เขาเกือบขวางทางเรื่องสำคัญ ตอนที่หกร้อยยี่สิบเรื่องราวลุกลาม หนึ่ง ขณะนี้โมชื่ออวนและไรอันกำลังทานอาหารที่ร้านอาหารใกล้กับสถานที่ซึ่งไรอันทำงานอยู่ หลังจากที่ไรอันเห็นความคิดเห็นทางออนไลน์เขาก็ถามโมชื่ออขึ้นด้วยความเป็นห่วงว่าเรื่องพวกนี้จริงเหรอเธอเคยถูกผู้หญิงที่ชื่อเจียนอีหลิงรังแกมาก่อนเหรอ ทั้งหมดมันเป็นอดีตอย่าพูดถึงมันเลยโมชื่ออขึ้นตอบ แต่ว่าอินเทอร์เน็ตทั้งหมดมุ่งเน้นมาที่เรื่องนี้ อืมนั่นไม่สำคัญหรอกฉันไม่อยากจำเรื่องที่ผ่านมาฉันมีความสุขกับสิ่งที่มีในตอนนี้ฉันชอบอยู่กับเธอสำหรับความคิดเห็นบนอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ซีอรินเธอใจดีเกินไปถ้าเป็นฉันฉันจะไม่ให้อภัยคนแบบนี้ฉันจะใช้โอกาสนี้วิพากษ์วิจารณ์ทางโน้นแน่นอน กระทั่งหลังจากโพสต์คราวนั้นโม่ชื่ออวุ่นก็ยังคงนิ่งเฉยนอกเหนือจากข้อมูลที่เธอเปิดเผยในรายการแล้วเธอไม่ตอบสนองต่อสิ่งอื่นใดอีก อืมทุกอย่างขึ้นอยู่กับโชคชะตาฉันมีความสุขมากจริงๆกับสถานการณ์ปัจจุบัน ไรอันเป็นคนที่เข้ามาช่วยชีวิตตอนที่เธออยู่ในจุดต่ำสุดของชีวิต เขายื่นมือเข้ามาช่วยดึงเธอให้ผ่านพ้นเมื่อเธอต้องการมันมากที่สุด ดังนั้นแม้ว่าหัวใจเธอจะเต็มไปด้วยฉันชวนเธอก็ยังเลือกที่จะอยู่กับไรอัน นี่เป็นเพราะเธอรู้ว่าตนเองไม่มีอะไรเหลือที่จะตอบแทนเขา โม่ชื่อออขึ้นผิดหวังและเจ็บปวดแค่ไหนกันในอดีตเธอพอใจกับความเป็นอยู่ในตอนนี้มากแค่ไหน ไรอันเอื้อมมือออกไปจับมือของโม่ชื่ออรินไว้ซื้ออรินฉันจะอยู่กับเธอตลอดไปในอนาคตไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันจะอยู่เคียงข้างเสมอ เมื่อไรอันจับมือปฏิกิริยาแรกของโม่ชื่ออวันก็คือการดึงออก แต่ยังไงก็ตามโม่ชื่ออวุ่นรู้ว่าเธอทำอย่างนั้นไม่ได้เธอบอกตัวเองให้ยอมรับไรอัน ขอบคุณโม่ชื่ออขึ้นตอบในใจนั้นเธอประทับใจในคำพูดของไรอัน เธอมีความสุขจริงๆที่ยังมีคนอยู่ข้างๆเรื่องบนอินเทอร์เน็ตได้พัฒนาลุกลามยิ่งขึ้นไปอีก หลังจากที่รายละเอียดของเจียนอีหลิงได้ถูกเผยแพร่บนอินเทอร์เน็ตบางคนก็เริ่มหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวเธอและตระกูลเจียน สิ่งที่สำคัญที่สุดที่พวกเขาค้นพบก็คือข้อเท็จจริงที่ว่าเจียนอีหลิงมีผลการเรียนย่ำแย่ในช่วงปีแรกๆของการศึกษาแต่หลังจากตอนที่เธออยู่ชั้นปีที่สองคะแนนเธอก็กลับพุ่งขึ้นอยู่ในระดับหัวกระทะ อีต่อจากนั้นเธอก็จบลงด้วยการเรียนข้ามชั้นด้วย หลังจากนั้นเธอก็ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ ปัจจุบัน เธอกำลังศึกษาในฐานะนักศึกษาแลกเปลี่ยนที่มหาวิทยาลัยเป่ยจิง ภายใต้สถานการณ์ดังกล่าวอินเทอร์เน็ตก็เริ่มคาดเดาเกี่ยวกับเจียนอีหลิงอย่างมุ่งร้าย ยืมดูเหมือนว่าเธอสามารถทำอะไรก็ได้ด้วยเงินเงินสามารถทำให้ผีโม่แป้งได้ เธอช่างน่าขยะแขยงเพียงเพราะเธอมีเงินเธอถึงได้ทำทุกอย่างที่พอใจเลยสินะ ฉันรู้สึกเสียใจแทนซื้ออริน ตอนนี้ฉันยิ่งมั่นใจกว่าเดิมว่าเธอทำสิ่งเลวร้ายเหล่านั้นกับโม่ชื่ออวุ่นดูเหมือนว่าเธอสามารถทำอะไรก็ได้ถ้าเธอมีเงิน แต่ถึงกระนั้นแฟนๆของเจียนอยู่หมินและเจียนอีหลิงไม่เชื่อในเรื่องพวกนี้ เอาเรื่องอื่นไปวางไว้ข้างๆก่อนทุกคนก็ได้เห็นทักษะการเล่นเกมของ เจ สิบ แล้วแล้วทำไมพวกคุณถึงปฏิเสธความสำเร็จของเธอเพียงเพราะตระกูลเธอรวยงั้นเหรอ พวกคุณมีหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่าทำไมพวกคุณถึงพูดพล่ามโดยไม่มีหลักฐาน ใช่ เจ สิบ รวยสวยและเก่งพวกคุณอิจฉาเธอทำไมยิ่งไปกว่านั้นเรื่องเกี่ยวกับโม่ชื่ออวุ่นยังไม่ได้รับการยืนยันเลยระวังคำพูดหน่อย ดังนั้นนี่จึงทำให้แฟนของทั้งสองฝ่ายโต้เถียงกันอย่างดุเดือด มีบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องจำนวนมากบนอินเทอร์เน็ตได้เข้ามายุ่งเกี่ยวด้วย บางคนด่าเจียนอีหลิงและตระกูลเจียนในขณะที่อีกฝ่ายด่าบรรดาแฟนของโม่ชื่ออวนที่ไร้เหตุผล นอกจากนี้ก็ยังมีบางคนสงสัยว่าบัญชีที่โพสต์ข่าวนั้นมีเจตนาร้าย แต่ไม่ว่ายังไงตัวโม่ชื่ออขึ้นเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับหมอกควันของการทะเลาะวิวาท สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้